วิ่งหนี เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
อะไรเนี่ย
หยุดนะ ดาราวดี มึงอยู่ที่นี่นะ
ช่วยหม่อมฉันด้วยไปเถอะ
ไอ้ดาวประจำเมือง มึงกล้าดียังไงมาไล่ปลุกปั้มคนภายในแผ่นดินกู วันนี้กูต้องสั่งสอนมึงซะบ้างถ้าปล่อยไว้มึงคงจะเคยตัว
ถ้าอยากตายก็เข้ามา
การต่อสู้เพื่อปกป้องอิสรภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ดาวประจำเมืองสู้ไม่ได้ก็ถอยร่นไป ดูสิครับเรื่องราวไงต่อไปครับ
ไปแล้ว
เอ้า ดาราวดี
พระองค์ช่วยหม่อมฉันด้วย
ดาราวดี เกิดเรื่องอะไรขึ้น
พระองค์ไหมคะ
เป็นอะไร
ดาวประจำเมืองของเมืองนู้นเขาไล่ป้าหม่อมฉันมาเพคะ
ไอ้ดาวประจำเมืองไล่ปั้มเจ้ามา มันอยู่ที่ไหนพี่จะไปจัดการมัน
พระองค์แต่หม่อมฉันไม่เป็นไร ยังดีที่ได้พระองค์สิงหานุวัตรมาช่วยเอาไว้พวกเราก็เลยรอด
อะไรนะ นี่พี่ไม่ใช่หูฝาดไปใช่ไหม สิงหานุวัฒน์ช่วยเจ้าไว้
ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะถ้าอย่างนั้นขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อกฤษดากับพี่ พี่จะนำความเรื่องนี้ทูลต่อเสด็จพ่อ
ฮะ
สิงหานุวัฒน์
จะไปไหนกันเหรอพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
สิงหานุวัฒน์ พี่ต้องขอขอบใจสิงหานุวัฒน์มากเลยนะ ที่ช่วยดาราวดีเอาไว้ถ้าไม่ได้เจ้า ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับดาราวดี
อ๋อเสด็จพี่ไม่ต้องขอบคุณก็หม่อมฉัน ก็หม่อมฉันช่วยเหลือดาราวดีเพราะดาราวดีเป็นคนในแผ่นดินของก็หม่อมฉัน ก็หม่อมฉันไม่ได้ทำเพื่อเสด็จพี่ คิดผิดคิดสมัย
ยังไงพี่ก็ต้องขอขอบคุณแล้วกัน พี่จะนำความเรื่องนี้ไปทูลต่อเสด็จพ่อไปเลยจ้ะ
เดี๋ยว จะรีบไปไหนเสด็จพี่ ก็หม่อมฉันยังคุยธุระของก็หม่อมฉันไม่จบ
ธุระอะไรสิงหานุวัฒน์
ก็หม่อมฉันอยากจะขอประลองฝีมือกับเสด็จพี่อีกสักครั้ง จะได้หรือเปล่า
สิงหานุวัฒน์ เคยไหมสักครั้งหนึ่ง ที่เจ้าน่ะ เอาชนะพี่ได้เพราะฉะนั้นครั้งนี้มันก็เหมือนกัน รู้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องแพ้ ก็ไม่ต้องประลองให้มันเสียเวลา
เสด็จพี่อย่าได้มั่นใจยิ่งนั้นเลยงั้นเสด็จพี่กับก็หม่อมฉันมาพนันกันดีกว่าถ้าหากว่าครั้งนี้ก็หม่อมฉันแพ้เสด็จพี่อย่างเคยก็หม่อมฉันจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับเสด็จพี่ตลอดชีวิต แต่ถ้าหากครั้งนี้ก็หม่อมฉันชนะ ก็หม่อมฉันขอตัวดาราวดีพร้อมกับบัลลังก์แห่งสินุโรเป็นสมบัติส่วนตัวของก็หม่อมฉัน
สิงหานุวัฒน์ขอประลองฝีมือกับนารังสรรค์ท่านผู้ชมครับตอนนี้ศิลปินไปทำบุญนะครับถือถังไปท่านผู้
ถ้าเจ้ายังดื้อรั้น ก็ได้
กูขอ สาสา นรังสรรค์
เรามาประชันเชิงชาย
มึงนี้จะแน่สักแค่ไหน
มาลองดูสิไอ้น้องเอ๋ย
ถึง จะเป็นใครกูไม่แคร์
สุดท้าย ก็แพ้เหมือนเคย
เอาสิ
ร่วมกันทำบุญกับทางวัดนะครับตอนนี้ศิลปินนั้นไปขอ แรงบุญจากท่านผู้เกียรติครับร่วมทำบุญกันนะครับคนละเล็กคนละน้อย การต่อสู้ระหว่างพี่น้องครับ นารังสรรค์สิงหานุวัฒน์ โอ้ยแค่นั้นสารทั้งพ่ายครับเพราะว่ารู้จุดอ่อน
พระองค์เป็นยังไงบ้าง
วายวายวายแพ้เสร็จแล้ว จำไว้ สิ่งใดที่เป็นของรักของหวงของมึง กูจะแย่งมาให้หมดปะโถ กูก็นึกว่าจะแน่ที่แท้ไอ้แค่ขาพับด้านขวาวายแพ้วาย
เชื่อนุวัฒน์
นารังสรรค์รู้ดีว่าความลับของตัวเองนั้นถูกเปิดเผยจาก
ไอ้รัติการ
พระองค์
ราชครูแน่นอน
ไม่เป็นไรนะเพคะ
โอ้ย เราต้องเป็นผู้แพ้ อาจารย์ แก่ๆมันย้ำ ตั้งหลายครั้ง สั่งย้ำ เราไม่น่าทำใจร้อน ใช้อุปเท เล่ห์กล ที่แท้เป็นคน ปากบอน
ไม่เป็นไรนะเพคะพระองค์
ก็รู้ดีว่าจุดอ่อนของตัวเองนั้นไม่เคยบอกใคร
จะครูรัติการ ต้องได้เห็นเนี่ยกูแน่
นอกจากราชครูเท่านั้น ดูซิว่าพระรังสรรค์จะทำยังไงเมื่อราชครูนั้นผิดคำสัญญา ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ ตอนนี้ศิลปินลงไป ขอทานน้ำใจในเรื่องของการบุญนะครับร่วมกันนะครับ
เป็นไงพระสหายของเรา บ้านเมืองเรานี้สวยสดงดงามหรือไม่
ขอบใจมากกฤษดา ที่ต้อนรับเราเป็นอย่างดี หากมาดแมนว่า กลับเข้าสู่แผ่นดินเมื่อใด เราจะส่งเครื่องราชบรรณาการ มาให้กับท่านทันที
ไม่เป็นไรมีก็ให้ไม่มีก็ไม่ต้องให้เพื่อน
ขอบใจสหายรัก อ้าว ไอ้ดาวประจำเมือง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
นี่หน้ามือโดนอะไรมาวะ
ขอได้ช้าพระองค์ท่าน เมื่อกี้น่ะหม่อมฉันเดินอยู่ดีๆองค์สิงหานุวัตรเป็นอะไรก็ไม่รู้โมโหใครมาอยู่ดีๆฟันหน้าหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
จริงพระเจ้าค่ะ
สิงหานุวัฒน์งั้นเหรอ เจ้าเดินยังไงล่ะถึงโดนฟันหน้า
เดินทางนี้พระเจ้าค่ะ
ผมไม่ถีบหน้าก็บุญแล้ว
แบบนี้เลยพระเจ้าค่ะ
สหาย ทำแบบนี้ได้กับไร ทหารของเราถูกราชบุตรของท่านทำร้าย
ใจเย็นใจเย็น ถ้าลูกเราผิดเราจะลงโทษ
ขอบใจ
สิงหานุวัฒน์
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
มาใกล้ๆเสด็จพ่อสิลูก
มีเรื่องอะไรพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ทหารของพระสหายของเสด็จพ่อไอ้ดาวประจำเมืองมันโดนฟันหน้า เจ้าฟันหน้าเขาใช่หรือไม่
ใช่พระเจ้าค่ะ
เพราะเหตุอันใด
แต่ก็หม่อมฉันมีเหตุผลก็เพราะไอ้ดาวประจำเมืองกำลังจะไล่ปลุกปั้มดาราวดีก็หม่อมฉันปกป้องคนภายในแผ่นดินก็หม่อมฉันผิดเหรอพระเจ้าค่ะ
ไม่
เป็นความจริงเหรอ
จริงพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อไม่เชื่อถามดาราวดีดูก็ได้
ดาราวดี
เพคะ
พยานคนสำคัญคือดาราวดี
ที่สิงหนุวัฒน์พูดมา เป็นความจริงหรือไม่
เป็นความจริงเพคะ
ความจริงอย่างนั้นนะ บังอาจนะมึง สหาย หากการนี้ทหารเราทำความผิด กับแผ่นดินเมื่อใด เราจะลงโทษมัน เราขอโทษด้วย ถ้าเช่นนั้น อับอายนักที่ทหารข้า ทำกิริยาไม่สมควร ก็ขอลาสหายกลับเข้าสู่แผ่นดินก่อน
เชิญ แต่เราไม่ส่งนะ
กับแผ่นดินเมื่อไหร่ จะฆ่ามึง
โดยความอับอายได้เดินทางกลับ
ต้องอย่างนั้นสิลูก สิงหนุวัฒน์ลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
คนบ้านเมืองเดียวกันต้องปกป้องซึ่งกันและกัน เจ้าสร้างคุณงามความดี ให้พ่อนี่พึงพอใจ
พระเจ้าค่ะ
เจ้าต้องการสิ่งใดพ่อจะให้เจ้า
ก็ผมฉันต้องการของบัลลังก์ซีนุโรพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
อะไรนะ นี่เจ้าพูดไม่คิดหรือยังไง เจ้าจะครองวังนี้ได้ยังไง
ทำไมพระเจ้าค่ะ
ฝีมือเจ้า ยังแพ้หน้านังสันอยู่เลย
<laughs> เสด็จพ่อดูถูกก็หม่อมฉันมากเกินไปแล้วกระมัง ก็หม่อมฉันสิงหานุวัฒน์ทำไมจะเอาชนะเสด็จพี่นรังสรรค์ไม่ได้ ก็หม่อมฉันเพิ่งจะเอาชนะเสด็จพี่มาไม่เชื่อถามเสด็จพี่ดูก็ได้
เป็นความจริงหรือลูกนารังสรรค์
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะพระบิดา
ได้ สิงหานุวัฒน์
พระเจ้าค่ะ
อยากจะครองเมืองสินุโรแห่งนี้แล้วก็มันมีข้อแม้ลูก
ก็ไม่อะไร
พรุ่งนี้ ไปตามทุกคน ไปณบัลลังก์หลังเก่าพร้อมเพรียงกัน และเจ้าจะได้นั่งเมือง
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
เมื่อสิงหานุวัฒน์ขอครองบัลลังก์
ขี้แพ้
กฤษดาจึงนัดพรุ่งนี้ไปที่บัลลังก์เก่าให้ทุกคนรู้ว่า สิงหานุวัฒน์จะขึ้นนั่งบัลลังก์เรื่องราวเป็นไงต่อไปท่านผู้ชมผู้เกียรติครับติดตามแน่นอนครับ